สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สวนสวยด้วยมือเราจะพาทุกคนมารู้จักกับว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีต้นนี้กันนะคะ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีถือเป็นว่านกวักมหามงคลนะคะ มีพุทธคุณด้านโชคลาภเมตตามหานิยม และมักจะให้คุณแก่ผู้ปลูกอยู่เสมอ นิยมปลูกคู่กับว่านมหาลาภ เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนเรื่องพุทธคุณให้สัมฤทธิ์ผลโดยเร็วค่ะ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี จัดเป็นพืชล้มลุกมีอายุหลายปี และมีต้นเป็นทรงพุ่มเตี้ย มีลำต้นอยู่ใต้ดินเหมือนหอมใหญ่ลักษณะมีสีขาว ความสูงของพุ่มประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ใบมีรูปร่างเรียวยาวปลายแหลม แผ่นใบบิดเล็กน้อย พื้นใบจะมีสีเขียวเข้มสลับกับสีเขียวอ่อนเรื่อยไปตามแนวยาวของใบค่ะ ส่วนก้านใบมีลักษณะเกือบกลม มีสีเขียวเข้ม แทงยอดขึ้นมาจากหัวใต้ดินค่ะ มักจะออกดอกช่วงหน้าฝน ออกดอกเป็นช่อ ช่อละประมาณ ห้าถึงสิบ ดอกค่ะ กลีบดอกจะมีสีขาว และเมื่อบานเต็มที่ดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วยนะคะ วิธีการปลูกจะใช้วิธีขยายหน่อ ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบความชื้นมากนะคะ ควรรดน้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันต่อครั้งค่ะ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี เป็นว่านกวักมงคลโบราณ ที่ปัจจุบันค่อนข้างหาดูยากแล้วนะคะ สาเหตุเนื่องมาจากคนอาจจะเคยเห็น แต่ไม่รู้จักชื่อเลยไม่ได้นำมาปลูกไว้ เมื่อเพื่อนๆฟังคลิปนี้จบแล้วได้ทราบถึงพุทธคุณของว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีแล้ว ก็หามาปลูกเพื่อเสริมสิริมงคลและโชคลาภกันให้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยมือเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>